ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทั้งหลายครับมาพบกันในช่วงหนึ่งสำคัญเลยครับช่วงนี้ช่วงชี้ขาดเลยนะ พบกับท่านชิงชัยมงคลธรรมเดี๋ยวเรามาว่าประเด็นต่อไปกฎเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ ท่านชิงชัยครับเมื่อกี้พูดถึงประชาธิปไตยในเศรษฐกิจประชาธิปไตยในการเมืองและประชาธิปไตยในการปกครองเหลือแต่เดียวคือประชาธิปไตยในการปกครองซึ่งขณะนี้ ผลักดันกันยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ ทีนี้มาดูกฎอีกอย่างหนึ่งครับท่านชิงชัยครับเขาเอาความขัดแย้งนำมาพิจารณาสถานการณ์ เขาแบ่งความขัดแย้งออกเป็น4ระดับ ความขัดแย้งพื้นฐานที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สุดพื้นฐานเลยคือความขัดแย้ง ระหว่าง ทุนกับกรรมกร ซึ่งในระบบทุนนิยมเนี่ยต้องในทุนกรรมกรเนี่ยขัดแย้งกันแล้วมันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงพัฒนาเรียกว่าพลังการผลิตขัดแย้งกับความสัมพันธ์การผลิตทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประชาธิปไตยนะอันนี้เป็นความขัดแย้งพื้นฐานดูในประเทศเราเป็นไงหนึ่ง
ครับ
สองความขัดแย้งหลัก ความขัดแย้งหลักก็คือความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเผด็จการทุกชนิด นะ สามความขัดแย้งในขบวนการเผด็จการด้วยกันเอง
อืม
<laughs> และมันมักจะชี้ขาดความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง นะครับตลอดมา พอเผด็จการสู้กันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็เลยไม่เปลี่ยนไปไหนก็เปลี่ยนอยู่ในเผด็จการนั่นแหละ
แย่งอำนาจกัน
แยกกันกัน อันที่สี่นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าความขัดแย้งที่จะชี้ขาดความเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง อันนี้แหละใน3อันนี้อันไหนมันขึ้นมาเป็นชี้ขาดเมื่อไหร่มันเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างนั้น ในขณะนี้ความขัดแย้งในทุนกรรมกรเนี่ยมันสูงจนมีประชาธิปไตยในทางการเมือง มากมายมหาศาลแล้วไม่สร้างประชาธิปไตยวินาศกันปี 40 โอ้โหไปไม่รอดเลยไม่เอาประชาธิปไตยมาปรับดุลเศรษฐกิจพังพินาศจนบัดนี้
ครับ
นะครับ แล้วขณะนี้ความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับผู้ปกครองเนี่ย เผด็จการสูงมากท่านชิงชัยนะ สูงมากเลยครับอันนั้นก็สู้กับเผด็จการทหารอันนี้ก็สู้กับเผด็จการรัฐสภา <laughs> สู้กันหนักเหลือเกินสู้กันจนไม่มีถนนที่เดินให้เผด็จการอีกแล้วไม่ว่าพวกไหน ความขัดแย้งอันนี้ก็สูงมากแล้วในขณะนี้มันสูงจนกลายเป็นความขัดแย้งเพื่อจะชี้ขาดความเปลี่ยนแปลงแล้วความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับผู้ปกครองเนี่ย มันไปทำให้ความขัดแย้งของพวกเผด็จการนี่ร้อนยิ่งกว่าเป็นไฟเลยครับถ้าไม่ได้อำนาจรัฐต้องตายไปข้างนึง ยังไงก็ต้อง ไม่ยอมเด็ดขาดเลยมันทำให้ความขัดแย้งในกระบวนการเผด็จการด้วยกันนี่ร้อนรุ่มที่สุดเลยครับ ท่านจิตใจเห็นเป็นไงบ้างครับ
คือก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของมันนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเราจะมองดูความขัดแย้งของฝ่ายเผด็จการเนี่ยนะฮะซึ่งทุกคนเรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยนะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> เผด็จการต่อสู้กันเนี่ยถ้าโดยกฎของมันเนี่ยแพ้คอมมิวนิสต์เสมอ
ใช่
นะ
ครับ
แต่วันนี้บังเอิญคอมมิวนิสต์ก็เจ๊งไปแล้ว
ครับ
<laughs> ก็ จริงๆแล้ว เขาไม่เข้าใจอะนะเขาไม่เข้าใจ
เออ ครับ
ประชาชนจะเจ็บตัวเสมอเมื่อฝ่ายเผด็จการเนี่ยสู้กันเพราะจะลากเอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือในการต่อสู้กันนะฮะ
ใช่ ครับ
แล้วมันก็จะพัฒนาไปต่อไปเนี่ยประชาชนก็จะไปสู้กับผู้ปกครองนะ
โอ้นี่หนักละ
ครับสู้ผู้ปกครอง
ครับ อือหือ
เพราะนั้นเขาเรียกว่า ประชาชนขัดแย้งกับระบอบเผด็จการ
นี่ชัดไหมความขัดแย้งอันนี้ชัดไหม
เนี่ยอันนี้ ชัดมากเลยฮะ
แรงขึ้นกว่าเดิมนะ
แรงขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าผู้ปกครองเนี่ยไม่ยุติบทบาทของ
อืม
ความเป็นเผด็จการนั้นนะ
ครับ
จะถูกกวาดล้างทิ้งหมดเลยฮะ
โอ้โหครับ
จะถูกกวาดล้างทิ้งหมดเลย
อืม
เป็นการ โค่นล้ม ทั้งบุคคลและระบอบเลยฮะ
ก็นปชกปปสพันธมิตรก็สู้กับเผด็จการก็ปฏิเสธเผด็จการทั้งนั้นเลย
ใช่
ครับ
ต่อไปเขาจะไม่มีนปช พันธมิตรไม่มีกปปสอะไรมันจะเป็นการรวมกันของประชาชนนะ
เออ สามัคคีประชาชน
สามัคคีประชาชนโค่นล้มระบอบเผด็จการ
โค่นเผด็จการเลย ในขณะนี้ความขัดแย้งอันนี้กำลังจะขึ้นสู่ความขัดแย้งชี้ขาดความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ครับเพราะฉะนั้นการนำขณะนี้เริ่มแล้วคนเริ่มจะถอยออกจากการนำผิดๆแล้วเห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วประชาชนต่อไปนี้ก็จะสะสมสิ่งที่เป็นประสบการณ์เนี่ย
อืม
แล้วประชาชนก็อาจจะหันไปคุยกันก็ได้ว่าเอ๊ะนี่มันพวกเรา
เออ
มันไม่ใช่นี่อย่างเงี้ย
อือหือ
เรากำลังต่อสู้เพื่อใครเพื่ออะไรใช่ไหมฮะไม่ใช่เพื่อพวกเราเมื่อไหร่เหรอเนี่ย
ครับครับ อือฮะ
ไม่ใช่เพื่ออำนาจอธิปไตยของเราเนี่ย มันไปรับใช้อะไรอยู่ใช่ไหม
ท่านดีใจครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ว่าพันธมิตรเมื่อก่อน
ครับ
ไม่ว่ากปปสปัจจุบันไม่ว่านปชฮะ เรียกร้องสภาประชาชนเหมือนกันเลย
เหมือนกันหมดนั่นแหละครับ
แล้วทำไมมันติดตรงไหนที่มันยังทำไม่ได้
ก็ความเข้าใจในเรื่องนี้มันไม่พอครับ ทฤษฎีเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรียกว่าทฤษฎีปฏิวัติ
อืม ครับ
ปฏิแปลว่าสวนทางฮะ
<laughs> สวนทางกับพวกเลวร้าย
ครับ ถ้าเผด็จการมันมาทางนี้นะ
ครับ
ปฏิวัติเผด็จการมันมาทางนี้รุนแรงใช่ไหม
เหรอประชาชนสวนเลย
ปฏิวัติประชาธิปไตยมันก็สวนทางเห็นไหม
โอ้โห ปะทะเลยกวาดเลย
ครับ พระพุทธเจ้าบอกว่า
อือฮึ
ความผิดนี่คือบาปนี่มันเดินมาทางนี้นะ
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านปฏิวัติคนออกจากบาป
อืม โอ้โหสวนทางกิเลสเลย
ใช่ไหมสวนทางเลยฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โหโลกียวิสัย
ครับ
หลุดโลกุตระไปเลย
ปฐมเทศนานะ
ครับ
หัวใจของปฐมเทศนาคือ การปฏิวัติ
อือฮึ
ธรรมจักกังปวัตติตังอัปปวัตติยัง
ครับ
นี่คือหัวใจของ คำประกาศของพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าปฐมเทศนานะ
ครับ หลักสูตรแรกสำคัญที่สุดครับ
ครับ ครั้งที่หนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
อธิบายทฤษฎีเลยว่าจะปฏิวัติคนออกจากสิ่งที่ผิดเนี่ย
อืม
มันต้อง ไปทางนี้สวนไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าปฏิวัติเสร็จแล้วมันก็ไม่กลับมาผิดอีกคนเหมือนระบอบประชาธิปไตยเมื่อสร้างขึ้นแล้วเนี่ยกลับไปเป็นเผด็จการไม่ได้เด็ดขาด
อ่าฮะ ไม่ได้อีกเลย
ครับ
ไม่ถอยหลัง
อเมริกามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนมันก็ไปยึดอำนาจประชาชนไม่ได้
อ่าฮะ
นะประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วนี่หวนกลับมาเป็นเผด็จการเนี่ยยากมาก
ครับ
นอกจากจะไปเป็นสิ่งอื่นที่เหนือกว่า
อื
ใช่ไหมฮะ
มครับ
เพราะฉะนั้น ในระบอบใดก็แล้วแต่นะมันมีอยู่สองระบอบนะเผด็จการกับประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นที่สุดเนี่ย ถ้าผู้ปกครองนี่ขึ้นต่อธรรมคือความดีนะฮะ
ครับผม
ศาสนาการเมืองนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อที่ทรงอานุภาพที่สุด
อืม
เพราะมันมีการให้กันอยู่
ครับผม
ศาสนาเป็นเรื่องของปัจเจกนะฮะแต่การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน
อืม ครับผม
แต่ศาสนานั้นได้ให้คุณธรรมสูงสุดกับการเมืองเห็นไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเมืองมันเป็นเรื่องใหญ่มากไม่มีใครอยู่นอกการเมืองได้ในโลกนะไม่ใช่ในประเทศไทยทั้งโลกเลยจะต้องอยู่ในการเมืองเห็นไหมฮะ
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นการเมืองมันจึงเป็นเรื่องของทุกคน
อืม
อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนก็คือเป็นของทุกคนไง
เป็นของสังคมถูกต้อง
นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาอำนาจก็ต้องเอาจากทุกคนมา
ครับ ถูกต้อง
และเป็นหลักการ
อืม
ส่วนธรรมนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ศาสดาทั้งหลายได้ไปพบ
ครับ
นะฮะ
อืม
และเอามาบอกคน
อืม
และเป็นสิ่งที่อธิบายยากที่สุดแต่ต้องเข้าถึงได้นะไม่ใช่เข้าถึงไม่ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการเอาธรรมกับการเมืองมาประสานกันเนี่ยถ้ารู้ไม่จริงเนี่ย
อืมเป็นไง
มันก็จะเพี้ยนไปเลยฮะ <laughs> ผมเห็นเพี้ยนไปหลายคนแล้วนะ
<laughs> เพี้ยนเลยนะ
เพราะหลักคำสอนพระพุทธเจ้านั้นเป็นหลักปฏิวัตินะศาสดาคือนักปฏิวัติ
ครับ ครับ อืม
ศาสนาคือการปฏิวัติเห็นไหมฮะ
ครับ
ศาสนาคือคำสอนทั้งหลายนี่ปฏิวัติคนออกจากความชั่วนั้นนะ
อืม
ศีลเป็นข้อห้าม
ครับ
ธรรมเป็นข้อปฏิบัติ
ทำเป็นข้อไปครับผม
นะฮะรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายนะเป็นข้อห้าม
อ่า อืม อ่าฮะ
สะท้อนอะไรสะท้อนรัฐใช่ไหมฮะ
มันไม่ใช่นโยบาย
ไม่ใช่
ว่าจะไปสร้างอะไรไม่สร้างอะไร
คุณจะเอารัฐธรรมนูญไปสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จหรอกครับ
อือหือ
คุณเขียนไว้ให้มันเป็นประชาธิปไตยทุกตัวเลยมันยังไม่เป็น
ก็มีประเทศเดียวนี่แหละที่ทำครับ
นะ เพราะฉะนั้น ฝ่ายอำนาจรัฐทั้งหลายที่ได้อำนาจรัฐมาจะเป็นเผด็จการก็ช่างแหละ
ครับ ครับ
เผด็จการนั่นเป็นตัวสร้างประชาธิปไตยได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเผด็จการสร้างประชาธิปไตยก็เป็นรัฐบุรุษไป ใช่ไหมได้รับการยกย่องเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องขึ้นต่อความเข้าใจ
ครับ อืม
ถ้าคุณไม่รู้ทฤษฎีเนี่ยคุณจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นชี้ขาด
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ตัวชี้ขาดคือตัวทฤษฎี
อืม
ถูกหรือผิด
ครับ
ต้องขึ้นต่อหลักวิชาเห็นไหม
ถูกต้องครับ
คุณไม่ไปยึดหลักวิชามาเป็นหลักในการที่จะเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่
และ ไม่มีทาง
คุณจะทำลาบแล้วคุณผสมไม่เป็นมันก็ไม่ใช่ลาบ
เพราะหลักวิชามาจากความจริงแท้เรียลิตี้
มาจากความจริงแท้ครับ
ธรรมชาติเลยท่านจริงชัยครับ
ใช่
ข้อหลักข้อสุดท้ายเมื่อกี้สองหลักแล้ว
ครับ
หลักข้อสุดท้ายว่าบ้านเมืองต้องเปลี่ยนเรียกว่าสถานการณ์ปฏิวัติ
ใช่ครับ
มี4ข้อ 1ผู้ปกครองไม่อาจจะปกครองได้อีกแล้ว
นี่แหละชัดที่สุด
2ประ <coughs> ชาชนไม่ยินยอมให้ปกครองอีกแล้ว
ครับ
ไม่แดงเหลืองก็พอกันไม่ยอมหมดเลยครับในขณะนี้
ใช่
3คนแม้กระทั่งล้าหลังลากออกไม่เคยสนใจเลยมันก็ออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองครับ
ใช่
พระออกมาก็ถูกต่อยเลยครับ <laughs> สี่ขบวนการประชาชนหรือขบวนการปฏิวัติของประชาชนเริ่มมากมายเลยเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ สี่ข้อท่านชิงชัยคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ปฏิวัติ
คือเรื่องสถานการณ์ปฏิวัติฝ่ายพวกเราเนี่ยพูดมานานแล้วนะ
ครับผม
ในสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ยไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ
เขาจะปฏิรูปนะ
ปฏิรูปไม่ใช่ปฏิวัติฮะ
เถียงกัน
ปฏิรูปต้องมาหลังปฏิวัติเสมอฮะ
โอ้ที่บอกจะไปรูปพลังงานจะไปรูปไอ้นู่นไอ้นี่ต้องปฏิวัติก่อน
ใช่
ถึงจะไปรูปไอ้นู่นได้
ถ้าอำนาจไม่ใช่เป็นของปวงชนแล้วคุณจะไปทำได้ไง
โอ้หมายความว่าเปลี่ยนอำนาจคนส่วนน้อยไปของปวงชนเปลี่ยนจาก คนส่วนน้อยมาเป็นของปวงชนอันนี้เรียกว่าปฏิวัติ
ใช่
แล้วพออำนาจเป็นของประชาชนด้วยการปฏิวัติดังกล่าวแล้วถึงจะเอาไปปฏิรูป
ใช่
โอ้
ใครทัดทานอำนาจของปวงชนได้บ้าง
ฮะ
ใครจะทัดทานอำนาจของปวงชนได้
นั่นดิฮะ
เพราะนั้นการใช้สภาพบังคับตามกฎหมายเนี่ยถ้ากฎหมายภายใต้อำนาจอธิปไตยของปวงชนใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะ
มีเห็นคนผิดอยู่ตามตาแล้วคนไม่ไปปฏิบัติเนี่ยหมดเลยฮะไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อ่าฮะ
มีคนคิดเรื่อง ไปแตะต้องเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมันออกไปจัดการทันทีเลย
ครับ อ่าฮะ
มันไม่ยอมนะ
อ่าฮะ
วันนี้เราจะแบ่งประเทศไทยก็พูดกันเปิดเผยเลยแล้วก็จัดกองกำลังกันอุตลุดก็ไม่เห็นใครทำอะไรใช่ไหม
ครับ
อันนี้แหละครับเรียกว่า
อืม
ประชาชนต้องตั้งกองกำลังเป็นของตัวเองเพราะอะไร
อ่า
ไม่ยอมรับผู้ปกครอง
อื
ใช่ไหมฮะ
มครับ
มีอำนาจก็ปกครองไม่ได้วันนี้
ครับ
สองประชาชนปฏิเสธผู้ปกครอง ไม่ยอมรับการปกครอง
คน ฮะ
คนล้าหลังตื่นตัวเป็นปรากฏการณ์ที่มันสะท้อนว่ามันกำลังเดินมาสู่จุดที่จะเปลี่ยนแปลง
โอ้โห ครับ
วันนี้คนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้แต่กูปกไม่ได้แล้วประเทศนี้ประธานโทษนะผมพูดคำว่ากู
โอ้โห ครับ
คือประชาชนบอกว่าไม่ได้แล้ววันนี้เพราะอะไร
อืม
เขาไม่สามารถที่จะออกจากปัญหาที่มันสะสมหมักหมมมาเช่นความยากความจน
อืม
การกดขี่บีทาทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ประเทศที่ดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเนี่ยอันดับต้นๆคือประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเขาก็มีอยู่มีกินฮะ
อืม
เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นของโลกปากท้องไม่ต้องห่วง
ครับ อืม
มีกินมีใช้
อืม
แต่วันนี้ประเทศที่ดีที่สุด ไม่มีจะกิน
โอ้โห
ข้าววันนี้พังพินาศหมด
ครับ
เห็นไหมฮะ
อ่า
ผลผลิตตกต่ำประธานโทษฮะ
อ่าฮะ
เรา อย่าโกรธนะ
ครับ
ผมพูดไปเนี่ยพวกท่านทั้งหลายที่อยู่ในปัญหาเนี่ยอย่าโกรธ
ครับ
ลำไยหาย 50,000 ตันนี่
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลย
อยู่ที่ไหน ข้าวก็หาย
ครับหอมแดง
หายไปเฉยๆ
หายไปเฉยๆ
โอ้โห
ข้าวหายไปเฉยๆมีคนไปถามกันว่าเอ๊ะ
ครับ
ลงทุนไปเท่าไหร่ดูตัวเลขสิบอกไม่ได้เป็นความลับ
อ่า ครับ
ประธานโทษนะรัฐบาลคุณจะต้องถูกตำหนิได้ถูกตรวจสอบได้
ครับ
ไม่ใช่เป็นอย่างนี้
อืม
เพราะนั้นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ดีรัฐบาลในอดีตก็ดีเนี่ย
ครับ
มักจะมีวิธีการหลบเลี่ยงอย่างนี้มาตลอดนะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นผมยังอยากกราบเรียนว่าตราบใดที่ การเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ยจะเปลี่ยนผ่านประเทศที่ต้องมีเครื่องมือในการเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
อืมอืม
มันต้องได้มี
ครับ
การปกครองเฉพาะการเห็นไหมฮะต้องถึงจะเปลี่ยนได้
อื มไอ้สภาประชาชนรัฐบาลประชาชนอะไรนี่ใช่หมดเลยนะ
ใช่หมดเลย
อื
มันถึงจะเปลี่ยนได้คือรัฐบาลปกติมันทำไม่ได้แล้วไงฮะ
ม รัฐบาลประจำการปกตินี่เจ๊งหมดแล้ว
มันเจ๊งหมดแล้ว
ไม่ว่าพรรคไหนอะไรเหมือนกันหมด
ใช่ แล้วเวลาเปลี่ยนทีมก็มีรัฐบาล ที่จะมาเปลี่ยนผ่านประเทศที่ว่าเฉพาะการก็ไปทำตัวเองเป็นรัฐบาลรักษาการอีก
โอ้ แสดงว่าเรียกร้องปฏิรูปก็ไม่ใช่เรียกร้องเลือกตั้งก็ไม่ใช่เรียกร้องนายกคนกลางก็ไม่ใช่ต้องการปกครองเฉพาะการ
ไม่ฮะ ใช่ในสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ยต้องปฏิวัติเท่านั้น
อืม ครับ อือหือ
แต่คุณต้องรู้ว่าการปฏิวัติคืออะไร
ทำยังไง
ไม่ใช่เอาทหารออกมาถือปืนแล้วไล่รัฐบาลนี้ไปแล้วบอกฉันปฏิวัติและอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือรัฐประหาร
ครับ
คือการยึดอำนาจรัฐ
อืม
แล้วคุณต้องเปลี่ยนประเทศไปสู่ความถูกต้อง
ครับ
เพราะนั้นคุณต้องทำโดยมีทฤษฎีมีความรู้ความเข้าใจ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งอัตตวิสัยและภาวะวิสัยต้องสอดคล้องกันต้องรู้ทุกเม็ดในประเทศ
ครับ อืม
เรียกว่าเข้าใจเข้าถึงมันถึงจะเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
เรียกว่าพัฒนาได้
อืม
ไอ้นี่คุณ ประธานโทษฮะ
ครับ
เสนอความเห็นทางวิชาการออกมานี่เข้าป่าเข้าดงไปหมดแล้วขนาดนี้
อืม ครับ ท่านยิ่งชัยครับ ท้ายๆแล้ว ท่านบอกว่ามี3สถาบันที่เปลี่ยนแปลงสร้างประชาธิปไตยปฏิวัติประชาธิปไตยได้1สถาบันพระมหากษัตริย์2สถาบันกองทัพแห่งชาติ3สถาบันพรรคการเมือง
ใช่ครับ
ในขณะนี้3อันนี้ไม่ work เลย
ครับ
เขาบอกมีอันที่4คือประชาชน ประชาชนเริ่มต้นเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวกันไปเคลื่อนไหวกันมาจนจะตั้งสภาประชาชนตั้งรัฐบาลประชาชนตั้งการปกครองเฉพาะกาลแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ก็เหมือนกับพรรคประชาชนที่เป็นพรรคธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเขามีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องนะ
ได้ไหม
ปฏิวัติประชาธิปไตยนี่ก็ทำได้
ทำได้เหมือนกัน
เพราะเขาพึ่งจริงๆแล้วประชาชนแสดงออกทางความคิดเห็น ก็คือพรรคการเมืองนั่นเองใช่ไหมแต่นี่มันพึ่งไม่ได้ไง
ครับ อืม
พรรคและไปได้ไปปกครองแล้วก็ทำให้เขาไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้
อ่า อ่าฮะ
ไม่ใช่ในอดีตที่ท่านมี
อ่าฮะ
full power แต่มันจะเปลี่ยนประเทศได้เหมือนในรัชกาลที่5รัชกาลที่7นะ
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันกองทัพล่ะ
อืม
ก็คือต้องเอารัฐบาลเผด็จการออกไปถึงจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้
ครับ ครับ
และคนเอาออกไปได้ก็คือกองทัพนั่นแหละ
อื
เมื่อก่อนกองทัพยังไม่ได้พูดอะไรมากหรอกครับแค่บอกมันไม่ไหวแล้วไปก็ไปแล้ว
ม ก็ไปก็ไปแล้ว
แต่วันนี้ไม่ใช่และกองทัพก็ไม่ได้ศึกษาวิชาการเมือง
เป็นไง โอ้ครับ
ก็ยังคิดว่าใครมาเป็นรัฐบาลเราก็ต้องยอมเขา
ครับ
ยังไม่รู้ว่า ความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยคือ supreme law
อื
ไม่ใช่รัฐธรรมนูญ
ม ครับ
และใครถืออันนี้อยู่ก็กองทัพไงฮะ
อืม
กองทัพคือหลักประกันของชาติ
อืม
ในทุกด้าน
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าความมั่นคงของชาติเนี่ยมันครอบงำไปทุกอย่างทั้งหมดคลุมทั้งหมด
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้
ครับ
คุณก็ดูแลประเทศไม่ได้เท่านั้นเองครับ
ครับสุดท้ายครับท่านชัยครับ เรามาดูการเคลื่อนไหวของประชาชนหนึ่งเมื่อก่อนเคลื่อนไหวเป็นม็อบอย่างเดียว
ครับ
ผลักดันลูกเดียวเข้าทางเผด็จการหมดเดี๋ยวมายึดอำนาจเดี๋ยวแย่งกันประชาชนตายไม่ได้อะไร
ครับ อืม ร้องไห้กลับบ้าน
สองมาตั้งพรรค
ครับ
ก็ไปเลือกตั้งกับเขาเผด็จการสู้ไม่ได้อีก
ครับ
สามเดี๋ยวนี้เข้ามาตั้งสภาเลย พร้อมที่จะเอาอำนาจกันแล้ว ท่านคิดว่าสามปรากฏการณ์นี้เป็นพัฒนาการที่จะบรรลุเร็วๆนี้ไหมครับ
ผมคิดว่า ต้องมีบางอย่างที่ทำให้คน สะดุ้งอ่ะ
อืม
ต้องให้สะดุ้งให้ได้
ครับ
ไม่งั้นก็ไปเลยๆเถิดๆไป
อืม
จริงๆแล้วม็อบมันควรจะลงได้แล้วล่ะ
อืม
เพราะการแสดงประชามติของประชาชนโอ้โหจำนวนมหาศาลมันพอแล้ว
เพียงพอมากมายเหลือเกินประชาธิปไตยในการเมืองครับ
ครับ วันนี้มันต้องหยุดแล้ว
ทำอะไรต่อ
ครับทำความคิดกับประชาชนเรียกว่ายกระดับจากอารมณ์ที่โกรธออกมาเนี่ยให้เกิดเป็นปัญญา
โอ้
ปัญญาที่จะรับรู้และรับไปปฏิบัติ
ลดอารมณ์ร่วมเพิ่มความรู้
ครับ เพิ่มความรู้เพิ่ม
ร่วมกัน
ฮะได้ความรู้ก็ได้ปัญญาท่านเอง
ในวิชาที่พูดมาทั้งหมดนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมครับผม
แล้วก็ทำได้เลย
ทำได้เลยมีสื่ออยู่ในมืออยู่แล้วฮะ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็บอกว่าต้องเคลื่อนอีกต้องม็อบอีกแล้ววันที่ 29ต้องให้รัฐบาลออกไปอย่างเดียวถึงจะทำได้
โอ้ ก็คุณยิ่งลักษณ์ก็พูดอยู่คำเดียวว่าฉันไม่ออกค่ะก็จบแล้วเพราะไม่มีวิชาที่จะไปเอาไงฮะ
ครับ โอ้วิชาจะเอาออกไม่เป็น
เอาออกไม่เป็นครับ
โอ้นี่แหละก็วิชาออกก็คือที่ท่านพูดเนี่ยนะ
ก็ต้องว่ากันยาวฮะเรื่องนี้ก็
ครับขอบคุณมากครับครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเวลาหมดจริงๆแล้วนะครับก็ทุกอย่างเป็นข้อสรุปอยู่ในตัวแล้วนะครับว่าขณะนี้ประชาชนมาถึงสุดท้ายแล้วครับประชาชนต้องทำเองการสร้างประชาธิปไตยการปฏิวัติเป็นเรื่องของประชาชนครับแต่ว่าที่ผ่านๆมาก็เขาก็เข้ามาช่วยเข้ามาแฝงตัวแต่ท้ายสุดประชาชนต้องอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งตนประชาชนทำสภาประชาชนเองและก็ชนะในท้ายที่สุดครับวันนี้หมดเวลาครับท่านชิงชัยมงคลธรรมและผมลาท่านผู้ชมท่านฟังไปเพียงนี้ครับผมนะโมพุทธายะธรรมะสวัสดีครับ